คือสเต็มเซลล์ นี่คือเนื้อสเต็มเซลล์จะเป็นเนื้อสีส้มอ่อนๆแบบนี้ น้องจะขออนุญาตทาสเต็มเซลล์ให้ทุกคนดูค่ะ แต้มห้าจุด ทายังไงคะพี่น้อง ทาเช้าและเย็น สวยครบจบในกระปุกเดียวได้เลย ทุกคนดู ตัวนี้ย้อนวัย ย้อนเวลาให้กับผิว ตัวนี้ช่วยอะไรรู้ไหมคะ ฝ้ากระ ยกกระชับย้อนวัย สวยครบจบในกระปุกนี้กระปุกเดียว ใครที่ไม่ค่อยชอบทาครีมเยอะๆแยะๆ จบที่ตัวนี้ตัวเดียว มีกรดอะมิโน สิบห้า ชนิดด้วยกัน และที่สำคัญคือมีสเต็มเซลล์จากดอกบัวญี่ปุ่น มีสเต็มเซลล์จากข้าวญี่ปุ่น และมีสเต็มเซลล์จากมะเขือเทศ เขาจะช่วยเข้าไปย้อนวัย แล้วก็เติมพลังงานให้กับเซลล์ผิว ผิวจึงเป็นแบบนี้ อ่ะ ดูนะคะ นี่คือวิธีการทาลากขึ้นแบบนี้ ซึมเร็วมาก ซึมเข้าผิวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ทุกคนดูนะ ซึมเข้าผิวเร็วมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยทุกคนดู คือมันเลิศมากทุกคน อ่ะ ดูนะ หนึ่ง สอง คุณน้องอายุเท่าไหร่ น้องอายุ สี่สิบหก ค่ะ เกิด สองห้าสองหนึ่ง ค่ะ ดูผิวหน้าของน้องนะคะใช้สเต็มเซลล์กับอะไรแล้วดีเลิศที่สุด ใช้สเต็มเซลล์คู่กับน้ำมันดีเลิศที่สุด ผิวคุณจะกลายเป็น glass skin เป็นแบบผิวกระจก ดูค่ะ ลงตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยตัวนี้ อ่ะ ตามด้วยตัวนี้ ขออนุญาตจบ ตัวนี้ให้ดู อ่ะ สามปั๊ม น้ำมันอยากผิวสว่าง อยากผิวกระจก มา ตามด้วยน้ำมันบาหยาค่ะ ลงสเต็มเซลล์เสร็จ ตามด้วยน้ำมันบาหยาเลยค่ะ ทุกคน ทุกคนดู ลงไปที่คอ นี่คือน้ำมันบาหยาค่ะทุกคน ขนาด สิบ กรัมค่ะ ใครมีปัญหาร่องคิ้ว มันเป็นสแตนเลสเกรดพรีเมียม สามศูนย์สี่ มันเป็นหัวสแตนเลสค่ะ กลิ้งเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใต้ตา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทุกคน ล่องแก้ม ลองแก้มดู ใครอยากได้น้ำมันพิมพ์อยากได้น้ำมัน มา ดูค่ะ ของมาเป็นพันเลยค่ะตอนนี้นะพร้อมเลยอ่ะทุกคนดู ดูนะคะ อ่าทุกคนดู ตรงนี้กลิ้งเลยค่ะ นี่กลิ้งเลย ล่องแก้มล่องหน้าผากหายหมดเกลี้ยงเลยค่ะทุกคนดู นะ อ่ะทุกคนดูหน้าค่ะ ฉ่ำไหมคะ อ่ะฉ่ำไหมคะ ดูน้ำมันค่ะ ผิวจะดีหรือไม่ดีคือน้ำมันต้องดีค่ะบนผิวหน้าทุกคนดู อ่ะ ดูผิวหน้าน้องค่ะหลังจากที่น้องลงน้ำมันเสร็จเรียบร้อยโซจึ้งไหมคะ